สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เรากลุ่ม 6 จะมานำเสนอรายงาน การเปรียบเทียบอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลของไทยกับประเทศอาเซียน ซึ่งรายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการภาษีอากร จัดทำโดยนางสาววลีรัตน์ ศิริภาทรัพย์ นางสาวสุกัลญา ปาโน และนางสาว Hongthong Sedtawong ค่ะ มาเริ่มต้นที่บทนำก่อนนะคะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นหนึ่งรายได้หลักของรัฐบาลทุกประเทศ ดังนั้นการศึกษาการเปรียบเทียบอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลของไทยกับประเทศอาเซียนจึงมีความสำคัญ เพราะช่วยสะท้อนจุดแข็งจุดอ่อนและโอกาสที่ประเทศไทยสามารถนำไปใช้ปรับปรุงนโยบาย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันและการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ปัญหาคือไทยอยู่ในระดับกลาง ไม่โดดเด่นเพียงพอที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว และด้วยระบบภาษีของไทยที่ค่อนข้างซับซ้อนไม่โปร่งใส เปลี่ยนแปลงบ่อย ส่งผลให้นักลงทุนไม่มั่นใจต่อเสถียรภาพนโยบายทางภาษีของประเทศไทยค่ะ สไลด์ต่อมาจะเป็นตัวอย่างอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลของประเทศอาเซียนนะคะ จะเริ่มต้นที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งอยู่ที่อัตราภาษี 17% เวียดนามอยู่ที่อัตราภาษี 20% แต่มีลดเหลือ 10-17 สำหรับอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ อินโดนีเซียอยู่ที่ 22% มาเลเซียอยู่ที่ 24% ฟิลิปปินส์อยู่ที่ 25% สำหรับของไทยอยู่ที่ 20% ซึ่งไม่สูงและก็ไม่ต่ำ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางค่ะ เปรียบเทียบเพื่อพิจารณาในด้านอัตราภาษี สิทธิประโยชน์หรือมาตรการพิเศษ ผลกระทบที่อาจก่อให้เกิดการลงทุนและการแข่งขันทางเศรษฐกิจค่ะ สไลด์ต่อมาเป็นการเปรียบเทียบอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลของแต่ละประเทศนะคะ เริ่มต้นที่ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีความสำเร็จมากที่สุดหนึ่งในอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นในด้านการบริหารการจัดการระบบภาษี การใช้ภาษีเป็นเครื่องมือในทางเศรษฐกิจ ในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ด้วยอัตราภาษีที่ต่ำซึ่งอยู่ที่ 17% นอกเหนือจากอัตราภาษีที่ต่ำแล้ว ประเทศสิงคโปร์ยังมีมาตรการลดหย่อน และยกเว้นภาษีที่ออกแบบมาอย่างยืดหยุ่นและทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น จะได้รับสิทธิยกเว้นภาษีในช่วงปีแรกๆของการดำเนินงาน ซึ่งช่วยให้สามารถสมทบทุนและเติบโตได้อย่างไม่ต้องรับภาระภาษีมากจนเกินไป รัฐบาลสิงคโปร์ยังให้ความสำคัญกับธุรกิจด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี และการวิจัยพัฒนา โดยอนุญาตให้ใช้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง สามารถนำมาลดหย่อนภาษีในอัตราที่สูงกว่าปกติ โดดเด่นคือระบบภาษีที่มีความโปร่งใส ชัดเจน กฎหมายที่ทันสมัย การตีความที่ตรงไปตรงมา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนต่างชาติได้อย่างดีค่ะ อย่างไรก็ตามความโปร่งใสก็จะต้องพิจารณาในด้านการลงทุนการดำเนินธุรกิจที่ค่อนข้างสูง ทั้งค่าเช่าสำนักงาน ค่าแรง ค่าครองชีพ โดยรวมที่สูงกว่าประเทศอื่นในภูมิภาค ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคต่อธุรกิจบางประเภท โดยเฉพาะธุรกิจที่ใช้แรงงานจำนวนมากค่ะ ประเทศมาเลเซีย รัฐบาลจะสร้างรายได้ภาครัฐเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ อัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลทั่วไปของประเทศมาเลเซียอยู่ที่ 24% ถือว่าค่อนข้างสูงค่ะ อย่างไรก็ตามรัฐบาลมาเลเซียก็ยังตระหนักถึงความสำคัญของ SMEs ที่เป็นกำลังหลักในการสร้างงานและรายได้ ซึ่งมีการกำหนดอัตราภาษีที่ลดหลั่นลงมาสำหรับวิสาหกิจขนาดเล็กและขนาดย่อมสำหรับ SMEs ที่มีรายได้และกำไรอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด จะเสียอัตราภาษีในอัตราที่ต่ำกว่า เช่น 15% หรือ 17% สำหรับกำไรสุทธิช่วงแรก ถือเป็นมาตรการช่วยเหลือที่สอดคล้องกับความสามารถในการเสียภาษีของธุรกิจขนาดเล็ก และช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถสมทบทุนได้มากขึ้น เพื่อขยายกิจการในอนาคต การมีมาตรการลักษณะนี้ทำให้มาเลเซียยังคงสามารถแข่งขันในด้านการดึงดูดนักลงทุนรายย่อย และส่งเสริมให้เติบโตของธุรกิจในท้องถิ่นได้ แม้จะมีอัตราภาษีที่สูงกว่าหลายประเทศในภูมิภาค นอกจากนี้มาเลเซียยังคงมีนโยบายสิทธิประโยชน์ทางภาษี เพื่อส่งเสริมให้การลงทุนในอุตสาหกรรมมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า การผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เซมิคอนดักเตอร์ และพลังงานทดแทน นักลงทุนในอุตสาหกรรมเหล่านี้สามารถได้รับการยกเว้นหรือลดหย่อนภาษีเป็นระยะเวลาหลายปี ทำให้แม้อัตราภาษีโดยทั่วไปจะสูง แต่แรงจูงใจจากสิทธิประโยชน์เหล่านี้ยังสามารถดึงดูดการลงทุน ในประเทศมาเลเซียยังคงมีประสิทธิภาพที่ ยังคงสูงอยู่ค่ะ ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนและมีประชากร จำนวนมาก อัตราภาษี ปัจจุบันอยู่ที่22%ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับลดลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เดิมอินโดนีเซียเคยเก็บอัตราภาษีที่สูงกว่านี้ค่ะ แต่เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่น กับประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากนี้รัฐบาลยังคงเพิ่มมาตรการเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับบริษัทที่เข้ามาลงทุน เช่น บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อินโดนีเซีย และผู้ถือหุ้นรายย่อยจำนวนมาก อาจได้รับสิทธิพิเศษอัตราภาษี ลดลงเหลือเพียงแค่ 19% อินโดนีเซียยังคงใช้มาตรการลดหย่อนและยกเว้นในภาษีบางอุตสาหกรรมที่ถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เช่น การลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียน การแปรรูปสินค้าเกษตรขั้นสูง การขุดเจาะและแปรรูปทรัพยากรธรรมชาติ อย่างไรก็ตามระบบภาษีของประเทศอินโดนีเซียยังคงซับซ้อนในแง่ของกฎหมายและขบวนการจัดเก็บภาษี การตีความกฎหมายภาษีขั้นตอนการปฏิบัติค่อนข้างยุ่งยาก รัฐบาลอินโดนีเซียจึงต้องพยายามปรับปรุงโครงสร้างระบบภาษีให้โปร่งใสและมี ประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุนค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีระบบภาษีเงินได้ที่ หลากหลายและแตกต่างจากประเทศอาเซียน ซึ่งปัจจุบัน อัตราภาษีเงินได้ของประเทศฟิลิปปินส์อยู่ที่ 25 25%ก็ถือว่าสูงค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ ประเทศฟิลิปปินส์เคยเก็บอัตราภาษี อยู่ที่30%รัฐบาลฟิลิปปินส์ก็เลยตระหนักดีว่าอัตราภาษีที่สูงเกินไปอาจจะทำให้นักลงทุนต่างชาติลังเลที่จะเข้ามาดำเนินธุรกิจ จึงมีมาตรการบรรเทา เพิ่มเติมขึ้นมา ส่งผลให้ ส่วนของธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม ฟิลิปปินส์ได้กำหนด อัตราภาษีที่ต่ำกว่า โดยเรียกเก็บเพียง20%สำหรับบริษัทที่มีรายได้สุทธิไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด มาตรการนี้ช่วยเหลือผู้ประกอบการรายเล็กให้สามารถแข่งขันได้ในตลาด และมีโอกาสเติบโตโดยไม่ถูกเก็บภาษีถ่วงจนเกินไป นอกจากนี้รัฐบาลฟิลิปปินส์ยังให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มเติมสำหรับกิจการที่ลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตและการส่งออก แม้ว่าฟิลิปปินส์จะพยายามดึงดูดการลงทุนด้วยสิทธิประโยชน์เหล่านี้ แต่ก็ยังมีข้อท้าทายหลายด้านที่ทำให้ประเทศไม่สามารถเปรียบเทียบกับคู่แข่งในอาเซียนได้ด้วยระบบกฎหมายภาษีของฟิลิปปินส์ที่ซับซ้อนและบางครั้งขาดความชัดเจน อีกทั้งระบบราชการที่มีความล่าช้าและมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่สูง จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ ประเทศเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นจุดหมายปลายทางของการลงทุนโดยตรงจากนักลงทุนต่างประเทศ ประเทศเวียดนามมีความได้เปรียบทางด้านโครงสร้างแรงงานที่มีต้นทุนต่ำ อัตราภาษีอยู่ที่20%จุดเด่นของประเทศเวียดนามไม่ได้อยู่เพียงแค่อัตราภาษีที่คงที่และไม่สูงจนเกินไป แต่อยู่ที่ระบบประสิทธิภาพประโยชน์ทางภาษีที่ออกแบบมาหลากหลายและครอบคลุมกิจการหลายประเภท โดยเฉพาะกิจการที่รัฐบาลต้องการส่งเสริม เช่น กิจการในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง อุตสาหกรรมพลังงานทดแทน โครงสร้างพื้นฐานและการวิจัยพัฒนา กิจการเหล่านี้สามารถได้รับสิทธิพิเศษในอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ต่ำเพียงร้อยละ 10 15 หรือ 17 ในช่วงเวลาที่กำหนด ซึ่งถือเป็นแรงจูงใจที่สำคัญผลักดันให้เวียดนามสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าประเทศเวียดนามจะมีข้อได้เปรียบหลายด้าน แต่ยังคงเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญก็คือ ระบบซับซ้อนของราชการ ขั้นตอนการยื่นภาษีที่ยุ่งยากล่าช้า นอกจากนี้ความโปร่งใส ความชัดเจน การตีความทางกฎหมายก็ยังคงเป็นประเด็นที่นักลงทุนยังกังวลอยู่ ในทางปฏิบัติยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนที่มีเศรษฐกิจขนาดเล็ก แต่ก็มีการปรับปรุงภาษีอย่างต่อเนื่องเพื่อดึงดูดความสนใจให้นักลงทุนเข้ามาลงทุน อัตราภาษีอยู่ที่20%กัมพูชามีลักษณะพิเศษในการให้นิติบุคคลบางประเภทสามารถเลือกเสียภาษีได้ เช่นในรูปแบบ ภาษีจากรายได้รวม หรืออัตราภาษีหมุนเวียนที่คิดในอัตราประมาณร้อยละ 1ของยอดขาย แทนที่จะเสียจากกำไรสุทธิ ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้ประกอบการขนาดเล็ก หรือธุรกิจที่ไม่สามารถจัดทำบัญชีที่ซับซ้อนตามมาตรการ ที่กำหนดไว้ได้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้กัมพูชายังมี เขตเศรษฐกิจที่พิเศษที่ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ โดยใช้สิทธิประโยชน์ในการยกเว้นหรือลดหย่อนภาษีในช่วงเริ่มต้นของการลงทุน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้ประเทศนี้กลายเป็น ฐานผลิตต้นทุนต่ำสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอและการประกอบสินค้าเพื่อส่งออกค่ะ ประเทศลาวเป็นกลุ่มอาเซียนที่มีเศรษฐกิจขนาดเล็ก สำหรับประเทศลาวอัตราภาษีอยู่ที่ร้อยละ 20 ซึ่งก็ถือว่าสูงนะคะ ลาวมุ่งเน้นไปที่การจัดเก็บจากธุรกิจที่เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลัก เช่น เหมืองแร่ ไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ และจากพลังงานแสงอาทิตย์ เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ นอกจากนั้นลาวก็ยังใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเพื่อเป็นแรงจูงใจให้นักลงทุนเข้ามาในภาคการผลิตและการเกษตร โดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวเขตชายแดนที่เชื่อมต่อ ไทยกับจีน นักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในพื้นที่เหล่านี้ มักจะได้รับการยกเว้นภาษีในระยะเวลา เริ่มต้นหลายปี เพื่อกระตุ้นให้การลงทุนอย่างต่อเนื่องและ สร้างการจ้างงานภายในประเทศด้วย แม้ว่า ลาวจะพยายามพัฒนาโครงสร้างระบบภาษีเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมากแค่เพื่อดึงดูดนักลงทุนมากแค่ไหน แต่ ด้วยข้อจำกัดในด้าน ความโปร่งใสของภาษีที่ไม่ชัดเจน ความยุ่งยาก ขั้นตอนในการยื่นภาษี และความเสี่ยงทางด้านการเมืองเศรษฐกิจทำให้นักลงทุนบางส่วนยังคงระมัดระวังอยู่ค่ะ ประเทศไทย การจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลอยู่ที่ร้อยละ 20 ถือว่าอยู่ในระดับกลางของอาเซียน แต่ไทยมีข้อได้เปรียบมากทางสิทธิประโยชน์ภาษีที่หลากหลาย ที่ตั้งทำเลยุทธศาสตร์สร้าง โครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรง นโยบายส่งเสริมการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประเทศไทยยังคงมี จุดหมายที่สำคัญต่อนักลงทุน คือแรงงานค่าครองชีพอยู่ระดับกลาง มีแรงงานที่มีทักษะในอุตสาหกรรม ยานยนต์อาหารอิเล็กทรอนิกส์และบริการ ความเสถียรภาพทางการเมืองและทางเศรษฐกิจ ประเทศไทยยังมีจุดที่ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติในส่วนการลดหย่อนและการยกเว้นภาษี ซึ่งได้แก่นักลงทุนที่มีฐานผลิตที่อยู่ในไทย สามารถส่งออกได้โดยปลอดภาษีในการนำเข้าไปยังหลายๆประเทศได้ สิทธิประโยชน์ทาง BOI เช่น ดิจิทัล ชีวภาพ พลังงานสะอาด อุตสาหกรรม ยานยนต์ไฟฟ้า และการใช้สิทธิพิเศษ เช่น ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 8-5 ปี ยกเว้นภาษีอากร การนำเครื่องจักรและก็วัตถุดิบเข้ามา ซึ่งจะทำให้ต้นทุนของนักลงทุนในช่วงแรกลดลงไปอย่างมากค่ะ สไลด์ต่อมานะคะ เป็นการเปรียบเทียบอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลในอาเซียน เริ่มต้นที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ มีอัตราภาษีอยู่ที่ 17% จุดเด่นก็คือมีอัตราภาษีที่ต่ำ มีระบบที่โปร่งใส นโยบายที่ชัดเจน ข้อจำกัดก็คือมีต้นทุนในการดำเนินงานที่สูง ของมาเลเซียจะอยู่ที่ 24% จุดเด่นก็คือสิทธิพิเศษในอุตสาหกรรมเป้าหมาย อย่างเช่นพลังงานทดแทน ข้อจำกัดก็คือระบบภาษีที่ซับซ้อนบางส่วนทำให้การดำเนินงานล่าช้า ประเทศอินโดนีเซียโดยปกติอยู่ที่ 22% บางกรณีอาจลดเหลืออยู่ที่ 19% สำหรับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ จุดเด่นก็คือมีตลาดที่ขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนและมีแรงงานจำนวนมาก ระบบภาษีที่ซับซ้อนและการตีความยังไม่โปร่งใส ประเทศฟิลิปปินส์อัตราภาษีอยู่ที่ 25% จุดเด่นก็คือตลาดแรงงานขนาดใหญ่ จุดด้อยและข้อจำกัดก็คืออัตราภาษีที่สูงในประเทศอาเซียน และก็มีระบบราชการที่ล่าช้า ประเทศเวียดนามมีอัตราภาษีอยู่ที่ 20% สิทธิประโยชน์ทางภาษีเชิงรุกก็คือเศรษฐกิจพิเศษดึงดูด FDI ข้อจำกัดก็คือระบบราชการที่ซับซ้อนความโปร่งใสยังไม่เต็มที่ ประเทศกัมพูชาอัตราภาษีอยู่ที่ 20% จุดเด่นก็คือสิทธิพิเศษในเขต <coughs> เศรษฐกิจพิเศษ ต้นทุนแรงงานที่ต่ำ ข้อจำกัดก็คือระบบภาษียังไม่เข้มแข็ง ความโปร่งใสยังคงอยู่ในระดับต่ำ ประเทศลาวมีอัตราภาษีอยู่ที่ 24% รายได้หลักก็คือจุดเด่นก็คือมีรายได้หลักจากพลังงานและเหมืองแร่ที่ใช้สิทธิพิเศษดึงดูดนักลงทุน ข้อจำกัดก็คือขนาดตลาดที่เล็กเสี่ยงในด้านกฎหมายและก็ความโปร่งใส ประเทศไทยอัตราภาษีอยู่ที่ 20% จุดเด่นก็คือสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่หลากหลาย ข้อจำกัดก็คือระบบภาษีที่ซับซ้อน ขั้นตอนที่เยอะ ขาดความชัดเจนโปร่งใสในบางส่วน การตีความทางกฎหมายยากซึ่งต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ค่ะ สไลด์ต่อมานะคะ เป็นการวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อน การเปรียบเทียบอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน ทำให้เห็นลักษณะเฉพาะของแต่ละประเทศที่สะท้อนให้ถึงนโยบายของภาษีและทิศทางในการพัฒนาเศรษฐกิจ จากตารางในการศึกษาพบว่าประเทศสิงคโปร์ มีความโดดเด่นเนื่องจากมีการเก็บอัตราภาษีอยู่เพียง 17% และมีระบบที่โปร่งใส ด้านอินโดนีเซียเก็บอยู่ที่ 22% บางกรณีลดเหลืออยู่ที่ 19% สำหรับ บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ จุดเด่นก็คือมีตลาดที่ขนาดใหญ่ แต่ก็มีจุดด้อยก็คือมีระบบภาษีที่ซับซ้อนและตีความยาก ส่วนเวียดนามแม้จะมีอัตราภาษีใกล้เคียงกับไทย แต่จุดแข็งในเชิงนโยบายที่ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี อย่างเชิงรุก โดยเฉพาะสำหรับอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ทำให้เวียดนามกลายเป็นคู่แข่งที่สำคัญของไทยในแง่ของการดึงดูดการลงทุนของ นักลงทุนต่างชาติ สำหรับกัมพูชาและลาวแม้จะมีอัตราภาษีในระดับกลางไปจนถึงสูง แต่ก็ยังมีความได้เปรียบอยู่ที่ ต้นทุนแรงงานที่มีต้นทุนค่อนข้างต่ำ ฟิลิปปินส์และมาเลเซียก็จะมีอัตราภาษีที่สมดุลกับขนาดของ ตลาดแรงงาน แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีระบบภาษีที่ซับซ้อนล่าช้า ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทย ดังนั้นความสามารถในการแข่งขันของไทยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยที่เกี่ยวข้อง เช่นความโปร่งใสของ ระบบ กฎหมายภาษี ลดขั้นตอนการยื่นภาษี การสร้างสิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมให้กับอุตสาหกรรมของยุทธศาสตร์ บทสรุปนะคะจากการศึกษาการเปรียบเทียบอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลของประเทศไทยกับประเทศอาเซียน ก็พบว่าประเทศไทยมีอัตราภาษีที่ อยู่ในระดับที่กลาง เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านในภูมิภาค อัตราภาษีที่ต่ำและสูง อย่างเช่น มาเลเซีย แต่สูงกว่าสิงคโปร์ การที่ประเทศไทยอยู่ในระดับกลางเช่นนี้ ก็ไม่ได้ทำให้เสียเปรียบจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้สร้างความได้เปรียบจนเห็นเด่นได้ชัด เหมือนประเทศที่ใช้อัตราภาษีที่ต่ำและมีมาตรการเชิงรุก เช่น ประเทศสิงคโปร์และเวียดนาม ส่วนประเทศไทยถือว่ามีจุดแข็งเหมือนกันค่ะ ก็คือมีมาตรการสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่หลากหลาย ทั้งจากการส่งเสริมการลงทุนด้าน BOI การจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ การให้สิทธิ หักลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมสำหรับค่าใช้จ่ายด้านวิจัยและพัฒนา นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีข้อได้เปรียบจากขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ ทำเลที่ตั้งยุทธศาสตร์ในภูมิภาค และตลาดผู้บริโภคภายในประเทศที่มีศักยภาพสูง ซึ่งจะช่วยให้สนับสนุนในการใช้ภาษีเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับทางรัฐ และสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับนักลงทุนต่างชาติได้ด้วยค่ะสำหรับ การนำเสนอ เรื่องของการเปรียบเทียบอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลของไทยกับต่างประเทศของกลุ่มเราก็ขอจบการ ให้ความรู้และก็ให้รายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ